หลายหลายปูกลางน้ำ
บาดนี้ก็เลย
ปูอยู่ไสจ้าเดี๋ยวนี้
ต้องเข้ากรรมอยู่หม้องเก่าอยู่บ่ทันได้เขียนอยู่เพราะว่ามันนั่ง ติดในมนต์อันในเขาเจ้าตายแล้วก็เลยให้สวดมนต์ทุกคนก็เลย อีกจักสันหันเดียวอยู่งานศพเพิ่นเนาะก็สิ ได้ขึ้นไปเมื่อใดเฮาก็โทรติดต่อกันเนาะ
อ่ะปูอันให้ลูกถามปูแน่จ้าเมื่อนั้นปูว่าปูฝันตองวดแม่จ้าปูฝันจังไดจ้า
มันก็ฝันอันมันก็ฝันที่เรียบร้อยๆกันล่ะแต่เฮาสิ
จ้าเว้าให้ฟังแน่ค่ะปู
เขาช่วยไป ของอันเว้าให้ฟังติ
จ้า
มันเป็นความฝันแบบคล้ายๆ แบบที่ว่ามัน คล้ายๆแบบที่ว่าเขาเจ้ามาบอกว่า ไอ้มานอนอยู่นี่ผู้ใดนิมนต์มาว่าซั่น
โอ้มีคนมาถาม
เพราะว่านอนอันหม้องอันเขาเจ้ากุดขามหม้องอันที่ใต้หวงเขาเจ้าไว้นี่เบ้านี่นะ
โอ้ขนคิงลูกเป็นไปอยู่ข้างเบ้าพี่ตายโหงบ่จ้า
ผู้ใดมาอยู่กุฏหลังนี้ก็มีแต่ อัน ได้หนีจากกลางพรรษาก็มีเพราะว่าเพิ่นป่วยตั้งองค์ก็ตายอยู่กับนี่จังซี่นะ
โอ้ปูพอไปอยู่หันพอดี
เขามาอยู่นี่พอดีบาดนี้ มันกุด อันจังซี่มันเข้าไปอยู่มันอันตรายเด้อปู่ว่าซั่น ว่าเป็นจั่งใดมันก็ถวายเพิ่นแล้วสิตายมื้อใดก็ย่างหัวจักเลยว่าซี่
<laughs> ค่ะขนคิงลูก <laughs> ปูเลยฝันบ่จ้า
เออ
เพิ่นมาว่าจังไดก็ปู
เพิ่นก็เลยว่า ถากถางออกแหน่อยู่แถวนี้มันรกว่าซั่น
อืม
ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยมากวดตากวดหยังบาดก็เลยไปพ้อ
ผี
อันมีขี้ลืมอันนึงอะนะอันมีขี้ลืม
โอ้มีดเฉาขี้เมียงสิเนาะ
ตอนนี้ก็สิหยังมาพลิกไปพลิกมาไปเรื่อยขึ้นอยู่ข้างมีดอีกแล้ว
นั่น
โอ้ยแฮงบ่อยากพ้อเรียกกันน้อว่าซั่นปวดหัวนำ
<laughs> พ่อ
ไป มาอยู่ไสพ้อแต่เรียกแต่ว่าซั่นดอก
จ้าเพิ่นสิให้โชคว่าจากปู่เห็นเลขตัวใดล่ะจ้า
มันมองไปมันคล้ายๆมันก็มีเขาขี้ลืมคักว่ามันขึ้นมา006นี่
006โอ้บ่แน่เด้ปู่006เฮาก็กลับหัวเป็น009เนาะ
มันเป็นเลขแบบ จั่งใดบาดนี้ก็มีขี้ลืมทิ่มนี่ล่ะมันก็เลย ว่าสิไปใช้งานแต่ว่าสิไปเกลี่ยไว้แต่เอามาไว้ไปใช้งานอยู่นะแต่ว่ามันหยังเลขมันขึ้นก็เลยเฮาก็เว้าไปตาม
จ้าตามเห็นเนาะ
ภาษามี
บัดนี้ คือเลขกะลาบักพร้าวปู่ว่าท่านได้เอาแม่นบ่จ้า
เด้อ มันลืมอุปกรณ์อยู่บ่ได้เอาอุปกรณ์มานำอยู่ กลางน้ำนะ
อืมเฮามานั่งเอาสดๆอยู่กลางน้ำคือเก่านี่ล่ะปู่ แม่นละเด้ล่ะ
ว่าสิกลับคืนไปเบิ่งอยู่ภูมิเก่าพุ่นนะแต่ว่าแห่ง อันค่าติดงานศพเพิ่นอยู่จั่งซี้ก็เลยเพิ่นนิมนต์อยู่ซะก่อนว่า
จ้า จ้าเดี๋ยวก็รอคือเก่าปู่ก็ซั่วสิแล้วก็สิมาอยู่ดอกเนาะ
เออก็สิไปอยู่ เพราะว่า
ปู่เพิ่นเสียอายุจักปีล่ะปู่อยู่หั่น
ก็ บ่ทันได้ถามอันชาวบ้านเพิ่นอยู่ว่าอายุจักปีแต่ว่าเพิ่นเอามาเขาเบ้าไว้ในบ้านนี่เพิ่นก็เลย ปุบๆขามไว้นี่ก็เลยมานอนอยู่นี่มันก็
อื
ดีอยู่ดอกเพราะว่ามันก็
มตายใหม่ๆตัวนี้
มันตายแต่โดนแล้วละ
บ่
แต่ว่าพระมาอยู่ก็อยู่นี่ก็อยู่บ่ได้
โอ้
มันถือชะตากับเพิ่นว่าเพิ่นก็ยังให้มีกิเลสมาจังได๋
ไปได้อยู่ข้างเบ้าเลยบ่จ้า
เออ สามารถผลออกว่าสิเอาไป ใช้งานแล้วมันเข้ากินเมียงเขาก็เรียกกันออกข้างปากมัน006จังซี่เนาะ
อ
ผืมว่าเราก็เว้าสู่ฟังซื่อดอกเพราะว่ามันก็เอาแน่นอนบ่ได้ดอกเพราะว่าภาษามีขี้ลืมเนาะ
ม เฮ้ยบ่แน่ดอกปู่ <laughs> หามันมา
บ่ได้สวดอิหยัง
009 006เนาะ
จักแล้วจักมันสิเป็นจั่งใดบ่ทันได้ฟังเบิ่งเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็มาเข้าฝันแสดงว่าเพิ่นบ่ทันไปไสเนาะปู่
โอ้ยเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะพระมาอยู่องค์ใดก็ได้สึกหนีต่างพรรษาก็มี
ผีหลอกบ่ปู่
ฮะ
ผีหลอกบ่จ้า
บ่อยู่ดีๆก็ล้มทวนไปจังซี่แหมครับ
โอ้เพิ่นมาซูน
มาเพิ่นก็มาสวดมนต์ไหว้พระอิหยังแหน่ก็อยู่ไสก็อยู่ยากแหน่กันภูมิมันแข็งจังซี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็มาก็อย่าให้ล้มทวนคือคนอื่นเด้อว่าซั่นดอกเลยว่า
<laughs> บัดนี้คือว่าเขาถวายที่ให้ปู่อยู่เมืองเลยบ่จ้า
มันก็เพิ่นโทรมาซุมื้อดอกแต่ว่าแฮ่ง บ่ทันได้ไปดอกเพราะว่า ให้มันรออีกสักพักหนึ่งก่อนเพราะว่ามัน ออกกันอาจารย์ใหญ่เพิ่นอยู่ขอนแก่นปู่เคนเพิ่นบอกว่าให้ ไปหาเข้าวกำอยู่รอผีประสาทแถวนี้ก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมจ้าไปธุดงค์ไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะตอนนี้
ไปฝนให้มันคมกว่านี้ก่อนมันก็สิญาติโยมก็สิบ่เถียงมันนำ
<laughs> เอาปู่ตั้งแต่ปู่ว่าคันให้เลขบ่ถือสิย้ายวัดหนีก็เข้าตลอดอยู่เด้ล่ะเลขปู่น่ะ
เออเพิ่นก็สิย้านเฮาหนีซั่นตั่วบัด
เนาะสงสัยภูมิอยากให้อยู่อยู่เด้ ลูกว่า
คันอยากให้ คันอยากให้อยู่อยากให้สร้างก็ เขาอีกจัก20งวดได้แม่เนาะ
จ้าแม่นอยู่เข้าทุกงวดทุกงวดจนแล้วพู้นแหล้วเนาะปู่เนาะ
เออ
พ่อปู่เว้ามื้อนั้นเลขเข้าแหม <laughs> บางหันแตกสามตัวบางหันก็ได้
แต่ว่า เขาเจ้าก็บ่ถือก็อยู่ไทยเด้เยอรมันหนูเขาเจ้าก็โอนเงินมาอยู่ถืออยู่
อืมดีใจนำเด้อค่ะปู่
เมืองนอกเขาเจ้าก็ถือกันมันแล้วมันยิ่งไปเดี๋ยวสิผู้ติดตาม FC ก็ถือตัวอยู่สินะ
จ้าแม่นอยู่ บัดนี้กะลาบักพร้าวนี่คืออยู่วัดกลางน้ำ
กัน เออเรื่องมาบ่พาว่านำบัดเดียวใช้ยาม
<laughs>
สิยากไปยาก
เพิ่นสิบ่ให้ปู่หนี ให้กลับมาหม้องเก่า
ป่วยแต่แม่นค้อนบักพร้าวมานำนี่บ่ได้หนีจากหันนะ
<laughs>
บ่ได้ง่ายแล้วว่า
ค่ะ
โอ้ อาจจะมีนางห่วงนะใหญ่แท้ๆ
ค่ะ ก็
มีบักพร้าวน้อย
สู้ๆค่ะปู่ช่วงนี้เลขปู่ก็เข้าติดๆอยู่ก็สิบ่ได้สร้างอยู่บ่เนาะ
เออคันเพิ่นมีตุนชาติเฮาเพิ่นก็สิให้ไปเรื่อยๆอยู่แล้วเด้
ค่ะ อดเอาค่ะปู่
มันสิออก มันสิออกมีขี้ลืมเลยก็บ่รู้กันละ
006 009เนาะปู่เนาะ
แต่บ่รู้นำหม้องหันให้ FC ขยายเบิ่งให้เด้อ
จ้าจ้ามาฝันเที่ยเดียวบ่ปู่
โอ้ยเขามาทางเที่ยเฮาก็ มีปืนสัญญางคือตีนตึ๊บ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 มาอยู่แต่ว่าแห่งบ่กล้าเข้ามาใกล้
โอ้ย่างกระทืบตีนใส่เลย ผีน่ะนะ
ทางคือตีนตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บโอ้ยก็พ่อพาเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นหนีเด้อก็ซั่นดอก
อืมมากวนเนาะ
เออแต่ว่าอันนี้ยังดอกพ่อเอ้ยเฮาสิอันนั้นก็สิ เฮาสิญาติโยมเพิ่นถือเลขถือเบอร์ก็สิ มาเฮ็ดบุญให้ทานหาอยู่แล้วพอ ผู้เพิ่นไปสวดมาเพิ่นก็สิมานอนนี่หาเที่ยเพิ่นอยากทำบุญทำทานเพิ่นก็สิบอกเลขเฮาถูกเนาะ
จ้า กะสิรอปู่กลับมาเอาเลขกะลาตาเดียวคือเก่าล่ะค่ะปู่
อยากรอตาก็ลาตาเดียวคือเก่าแล้วเจ้
อยากรออยู่ FC เพิ่นว่าแม่นแม่นตั้งแต่ปู่เอาเลขกะลา ตาเดียวว่าซั่นปู่กลางน้ำ
เออ คันเพิ่นบ่ถิ่มเฮามันก็สิเข้าตลอดแล้วเด้
ค่ะ ค่ะ มันก็เป็นแนวทางเนาะมีเขามีรุดแต่ก็เข้ามาสองงวดติดๆแล้วเนาะค่ะ
เออ